ก็เกมพรุ่งนี้นะครับเราเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเป็นเกมแรกนะครับยังไงก็ อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดเราก็เช็คผู้เล่นอาการหลายๆคนว่ามีบาดเจ็บหรือว่ามีอาการตึงล้าแค่ไหนหลายๆคนกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็หลายๆคนเราก็น่าจะมีความพร้อมและ full team ในพรุ่งนี้ครับผม ก็ เคยมาสัมผัสเมื่อ10 ปีแล้วตอนเป็นผู้เล่นนะครับก็หมายนี่มันเป็นสัมผัสเราจะเห็นว่ามีแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลต่างชาติของเราหรือว่าแฟนบอลคนไทยเป็นแฟนบอลที่หนาแน่นจริงๆแล้วก็มีแฟนคลับที่มัน แน่นแฟ้นแล้วก็ คือพูดง่ายเป็นนรกสำหรับทีมเยือนเลยก็ได้ก็ว่าได้ครับผมก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็มีความพร้อมเกือบทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นทั้งตัวหลักและทั้งคนที่หายจากการบาดเจ็บมาด้วยครับ พรุ่งนี้เราเล่นในบ้านเราพยายามคว้า3แต้มให้ได้ครับในบ้านของเราเองแต่ว่าสำคัญที่สุดเราก็อยากเล่นให้ฟุตบอลที่มันสนุกด้วยแฟนบอลจะได้สนุกไปกับเราครับผม ก็ยังไงก็เชิญชวนแฟนบอลทุกๆคนนะครับ มา support กันที่สนามไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลต่างชาติหรือคนไทยครับที่มายิ่งเต็มสนามนักฟุตบอลวิ่งขาดใจแน่นอนสำหรับเกมพรุ่งนี้ครับผม